สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
เข้าสู่ช่วง Talk in Trend กันแล้วค่ะกับนิยาทอล์คโหแน่นห้องส่งจริงๆนะ <laughs> อย่างที่บอกวันนี้มีของสวยๆ งามๆเต็มไปหมด อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมีการทำความรู้จักกับ Make Up Artist และเจ้าของสตูดิโอนะคะคุณโบโบหรือคุณธนศักดิ์ลีธนศักดิ์สกุลนะคะ ซึ่งนั่งอยู่ข้างนิตยาแล้วสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโบ
สวัสดีครับ
ค่ะ จากอย่างที่บอกว่าจากเมื่อก่อนเนี้ยเป็นช่างตัวเล็กๆ คนหนึ่งนะเดี๋ยวนี้มาเป็นเจ้าของสตูดิโอแล้ว เดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับโบโบกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราไม่ว่าจะเป็น 88 Land and House นะคะ แล้วก็ Limelight Avenue ห้างใหม่ใจกลางเมืองพอดีกับชีวิตในเมือง แล้วก็ PH Coffee and Tea รวมทั้ง MPK Millennium Phuket จำกัดปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวได้นะคะ ร่วมกันสนับสนุนคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ ถ้าหากว่าเห็นโลโก้ Idea TV 8 มีคำว่าสด มีส่วนร่วมกับทางรายการได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 894 5477 นะคะ หรือเข้าไปในหน้า Facebook Fanpage ของเรา Search เป็นภาษาไทยว่านิยาทอล์กนะคะ กดไลค์แล้วก็ส่งข้อคิดเห็นนะคะ ความเห็นหรือ Inbox ต่างๆ เข้ามาได้หมดเลยนะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโบโบก็ส่งมาได้นะคะ ส่วนใหญ่เราเรียกโบโบอย่างนี้คือจริงๆแล้วชื่อเล่นชื่ออย่างนี้จริงๆ
จริงๆครับ
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่
โบโบ
ใช่ครับ
นะคะอ่ะเข้ามาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย จุดเริ่มต้นเลยว่ามาอยู่ที่ภูเก็ตได้ยังไง เริ่มต้นมาสนใจเรื่องเสริมสวยอย่างนี้ได้ยังไงคะหรือเราเรียนอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
ก็จริงๆก็ชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็หัดฝึกหัดแล้วก็แบบรับงานแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบสมัยเรียนมปลาย
อืม ค่ะ
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนแต่งหน้าเพื่อนรำแต่งหน้าน้องแต่งหน้ากีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือทั้งชอบแล้วก็ทำเองจริงๆปฏิบัติจริง
ใช่ครับก็คือแบบที่บ้านให้ไปเรียนพิเศษแต่ก็เอาเงินไปเรียนพิเศษไปเรียนแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับ
ๆค่ะ คือเราไปเรียนเลยไปเรียนแต่งหน้าเลย
ใช่ ใช่ครับไปเรียนคอร์สเล็กๆไปเรียนแบบ
ค่ะ
ไปเรียนเหมือนเป็นคอร์สสั้นๆเล็กๆอะครับคอร์สถูกๆแล้วก็พอมีพื้นฐานมาบ้างก็กลับมาบ้านก็มาหัดแต่งหน้าน้องที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นไงมายังไงจริงๆเป็นคนภูเก็ตไหมอืม
เป็นจริงๆเป็นคนตรังครับ
ค่ะ
ก็มาอยู่ภูเก็ตประมาณ4-5 ปีประมาณ5 ปีครับ
เริ่มเข้ามาได้ยังไงคะ
ก็
ทำไมเลือกมาภูเก็ต
ตอนจบ พอตอนจบม .6 ก็คือจบม .6 ก็คือไปเรียนเสริมสวยไปเรียนเสริมสวยแล้วก็ที่โรงเรียนเห็นว่าแบบเอออยู่มีหัวด้านนี้อยู่โอเคในด้านนี้ก็เลยให้เป็นครูก็เลยไปเป็นครูอยู่กรุงเทพประมาณ2 เดือนแล้วก็
เป็นครูสอนด้านนี้เลย
ใช่เป็นครูสอนเสริมสวยแล้วก็พอหลังจากที่เป็นครูเสร็จก็
ค่ะ
ที่ภูเก็ตสาขาภูเก็ตสาขาภูเก็ตว่างก็เลยขอเขามาลงภูเก็ต แล้วก็พอมาอยู่ก็เลยได้ย้ายมาอยู่ภูเก็ตเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็พอมาอยู่ภูเก็ตปุ๊บ
ใช่
ตอนแรกมาครั้งแรกคือมาสอนก่อน
ใช่มาสอนเป็นครูสอนที่นิรรัตน์
ค่ะจำได้ว่าตอนเราเจอกันครั้งแรกโบยังเป็นครูสอนอยู่ที่นี่ลานลัด
ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อยู่ในช่วงรอยต่อกำลังจะออกมาทำอาชีพอิสระพอดีนะคะตอนนั้นนี่รู้สึกยังไงจากจุดเปลี่ยนในแต่ละช่วงตั้งแต่ช่วงมาสอนแล้วก็ตัดสินใจบินเดี่ยวแล้วก็กว่าจะมาถึงวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ที่ตัดสินใจออกเพราะว่า อยากมีการพัฒนาให้มากกว่านี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนที่สอนเขาเราก็จะได้แบบ ให้ความรู้เขาอย่างเดียวเราแบบ มันพัฒนาไม่ได้มันต้องสอนอยู่ในเขาเรียกว่าสอนอยู่
ค่ะ ในหลักสูตรใช่ไหม
ในหลักสูตรของเขา เป็นหลักสูตรตามที่เราเคยเรียนมาอันสิ่งที่
ค่ะ
เราคิดหรือสิ่งที่เราสร้างสรรค์เนี้ยมันไม่สามารถถ่ายทอดให้นักเรียนได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรทางโรงเรียนได้บังคับว่าจะต้องสอนให้ตามหลักสูตร
ค่ะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเป็นกฎเกณฑ์ของเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าแบบมันไม่ใช่เราแบบ มีความรู้สึกว่าแบบ อยากออกมาแล้วก็อยากมีอะไรที่ดีกว่านี้อยากมีอะไรที่ มั่นคงกว่านี้พัฒนาไปมากกว่านี้
ค่ะ คืออยากเป็นอิสระด้วยเป็นตัวของตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเริ่มจากอะไรพอออกมาแล้วเริ่มจากทำอะไรยังไงคะ
ก็เริ่มออกมาก็รับเป็นฟรีแลนซ์ก็คือก็
ค่ะ
ไปติดต่อตามร้าน wedding ต่างๆแบบขอแต่งหน้าเป็นฟรีแลนซ์ก็ส่วนมากเขาก็จะให้เป็นประจำแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่แบบไม่อยากที่จะ
อยู่ประจำ
อยู่ประจำอยู่กับที่ก็เลยแบบยอมเป็นฟรีแลนซ์แบบงานอาจจะน้อยเงินอาจจะน้อยแต่แบบ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องแบบ แข่งขันนะยิ่งการเป็นฟรีแลนซ์คือเราไม่มีอะไรที่มันแน่นอนเราต้องแบบทุกอย่างเราจะต้องทำให้เป็นแบบให้ดีที่สุดให้คนจดจำเราได้มากที่สุดให้คนรู้จักเรามากที่สุด
แล้วมาเปลี่ยนชีวิตรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนตอนไหนคะ
ก็มันเป็นช่วงมันมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ก็คือช่วงที่ไปแข่งแต่งหน้าเจ้าสาว
ค่ะ
กับช่วงที่ แต่งหน้านิตยสารคนภูเก็ต
ค่ะ
ใช่เมื่อก่อนนี้มันจะมีนิตยสารคนภูเก็ตก็ เริ่มจากการไปแต่งหน้านิตยสารคนภูเก็ตก่อนแล้วก็คือ inbox ไปขอเขาไปขอใน
ค่ะ
Facebook เมื่อก่อนใน Facebook แบบใหม่ๆ
ลุยเข้าไปหาเอง
ใช่ inbox ไปขอ แล้วก็บอกเออเนี่ยหนูอยากแต่งหน้าหนังสือเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมีความรู้สึกว่าถ้าแต่งหน้าหนังสือเล่มนี้มีชื่ออยู่เล่มนี้ก็คือคนภูเก็ตได้อ่านก็จะได้เห็นว่าแบบ เรา เราเป็นใครเราชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจากเล่มนั้นแล้วก็ พอสักพักหนึ่งมันมีการประกวดแต่งหน้าเจ้าสาวที่ภูเก็ต ก็ตัดสินใจลงประกวดเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ก็อันนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนเลย
จุดเปลี่ยน หลังจากนั้นก็เริ่มมีชื่อ
ใช่ครับ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านมาหลายหน้าหน้าเมื่อกี้คุ้นมากเลยนะ <laughs> มาหลายหน้าแล้วนะคะที่โบโบแต่งให้แล้วดูถึงนางแบบคนนี้ด้วย <laughs> ก็คือน้องๆแต่ละคนแม้กระทั่งที่มาร่วมรายการในวันนี้นี่น้องนาตาลีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็น้องก็เจอหลายเวทีเหมือนกันนะน้องนาตาลี
ใช่ครับ
นะเจอหลายงานเหมือนกันแล้วก็ หรือแม้กระทั่งคนในภูเก็ตเนี่ยคนดังๆในภูเก็ตโบก็แต่งมาให้แล้วเยอะแยะ
ครับ ครับ
รวมถึงจริงๆน้องที่มาวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นน้องที่หลายคนก็บางคนบอกว่าคุ้นหน้ามาก
อืม
นะเป็นใครยังไงเดี๋ยวให้รู้จักสั้นๆนิดนึงดีกว่านะคะสักนิดนึงว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครยังไงแล้วมารู้จักโบโบได้ยังไง
ครับ
อยากให้โบโบอธิบายก็ได้คนแรกคนนี้ใครยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นน้องพรเป็นน้อง เห็นน้องสวยเห็นน้องในใช่เห็นน้องในแบบใน
อ๋อเห็นน้อง นะ
Facebook แล้วก็แบบ
ค่ะ
เออน้องสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่างภาพมาแบบบอกว่าเออเนี่ยจะถ่ายแบบน้องคนนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ
เออเนี่ยมามามาฉันแต่งฉันอยากแต่งน้องสวยใช่
อยากแต่งคนนี้อ๋อคือเห็นเขาปุ๊บชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้อยากแต่ง
ใช่ใช่
น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องพร
น้องพอตอนที่
ค่ะ
รู้จักพี่โบครั้งแรกได้ยังไงคะ
ก็คือมีเพื่อนเป็นตากล้องเยอะค่ะแล้วก็ตอนนั้นน่ะคือย้ายมาอยู่ภูเก็ตพอดีแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมีช่างแต่งหน้าอยากให้แนะนำให้รู้จักด้วยนางดังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนเขาแต่งให้ครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะมีแต่คนชมว่าสวยใน Facebook ไลค์กระจายค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ คนถัดมาคนนี้เนี่ยพี่นกเคยไปเชียร์เขาที่ขอบเวทีมาแล้ว <laughs> คนนี้โบโบแนะนำเป็นใครยังไงคะ
คนนี้นะครับน้องโดโรธีก็
ค่ะ
รู้จักกันในงานเดินแบบ น้องเขาเป็นนางแบบอะครับ
ค่ะ
ก็แบบรู้จักกันก็แบบ เด็กคนนี้คือไม่เหมือนคนอื่น
เก๋มาก
ใช่
เก๋มากพอขึ้นไปบนเวทีแบบ
มีหน้าเก๋เป็นผิวสีอะไรเงี้ยอุ้ยฉันอยากมีลูกสาวผิวส
โอ้อีย่างนั้นต้องหาแบบนี้นะคะ
ใช่ก็เลยแบบจุ๊บเลย
อ๋อ โดนทีเจอโบโบครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
ก็ รู้สึกอยากแต่งหน้ากับพี่เขาอะค่ะเพราะว่าเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่แต่งหน้ากับพี่เขามาแล้วคือเห็นหน้าแล้วรู้สึกชอบมากและอยากมีแบบขนตาอะไรอย่างนี้แต่งหน้าเหมือนพี่เขาใช่
ค่ะ แบบเขาอ๋อเขาแต่งแล้วฟุ้งฟิ้งมาก
ฟุ้งฟิ้ง <laughs> ใช่
ใช่ไหมอยาก แล้วก็พอเขาแต่งให้ครั้งแรกรู้สึกยังไงอะคะ
ชอบมากค่ะเพราะว่าเอาไปลง Facebook ก็มีแต่คนแบบเขียนมาเฮ้ยนี่พี่โบแต่งหน้าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบค่อนข้างมีคนรู้จักเยอะแล้วสวยอะค่ะ
อืม ค่ะอ่ะคนต่อมาคนนี้โบรู้จักได้ไงคะ
คนนี้ เป็นน้องน้องไฮดี้น้องไฮดี้นี่ก็คือเป็นมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาไปเจองานกีฬาสีไหม
ค่ะ
ใช่ไปเจองาน กีฬาสีน้องไฮดี้เดินเดินขบวนพาเหรดแล้วก็แบบเพื่อนก็เดินไปบอกว่า ขอเบอร์น้องเขาแล้วก็เอารูปมาให้ดูว่าเออเนี่ยน้องคนนี้สวยก็แบบเออน้องเขาสวยจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ค่ะ นี่คุณทำตัวเหมือน
พามาเลยใช่
เป็นแมวมองเลยนะคอยมองว่าคนไหนสวย
ไม่อันนี้เพื่อนเพื่อนพามาเลยแบบเออหน้าน้องเขาสวยก็เลยแบบ
ๆอ่า
เอามาใส่ชุดอิสลามในวันนี้
เออน้องน้องจริงๆแล้วเป็นมุสลิมด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเป็นพุทธค่ะ
ไม่ใช่เป็นชาวพุทธนี่แหละ โหหน้าเขาเหมือนเนาะหรือว่าเราแต่งจนเขาเหมือน
ใช่ ก็เป็นการแต่งหน้าสไตล์มุสลิมอะครับก็คือเป็นเจ้าสาวสไตล์มุสลิมก็จะเป็นเน้นดวงตาเน้นคิ้วอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเข้มคมเข้มดูเป็นอิสลามนิดนึง
อ๋อ ค่ะ ไฮดี้ตอนเจอพี่โบ้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
พี่โบเป็นคนดังที่อยากแต่งหน้าด้วยอยู่แล้วทุกคน
ผู้หญิงทุกคนฝันอยากจะเอาหน้าฉันเนี่ยไปผ่านมือคนคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าพี่โบโบเนี่ยฝีมือก็รู้กันอยู่แล้วแน่นอนค่ะ
แล้วพอเขาแต่งให้แล้วรู้สึกยังไงอะตอนแรก
รู้สึกชอบมากค่ะพี่โบแต่งสวยจริงๆค่ะออกมาสวยแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะอ่ะคนต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะรู้จักทั้งหมดให้ครบก่อนแล้วจะไปเบรกกันอ่ะคนต่อมาค่ะน้องคนนี้พี่นกก็เคยไปเชียร์ที่ขอบเวทีเหมือนกัน
อันนี้น้องแพร
แต่คนละเวทีกันค่ะ
ใช่ก็เจอกันครั้งแรกเวที ท้าวเทพไหม ประกวดที่ท้าวเทพกษัตรี
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบ ก็แต่งหน้าน้องเขาแล้วแบบมีความรู้สึกว่าอุ้ยหน้าเด็กคนนี้เหมือนแบบ เหมือนพลอยเชอร์มานเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เหมือนผสมผสมเนาะอ๋อ
ใช่ก็แบบว่าเออหน้าปั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็พาน้องเขาไปประกวดมิสยูไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืมแล้วน้องแพรเป็นยังไงบ้างคะเจอพี่โบ้ตอนแรก
คือครั้งแรกได้ยินว่าพี่โบอ่ะจะมาแต่งหน้าให้เราเฮ้ยดีใจมากดีใจแบบเฮ้ยจะได้แต่งกับพี่โบเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกแบบ จะแต่งให้ได้
อืม
ก็หลายๆงานก็ขอให้พี่โบแต่งให้ตลอดเลยชอบค่ะประทับใจมาก
แล้ว ค่ะ ถ้าใคร follow นะคะก็จะเห็นโบ้แต่งหน้าน้องบ่อยมากเหมือนกันถ้า
ค่ะ อ่า
follow ไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า Facebook
Facebook ใช่ครับ
ของโบ้นะคะอ่ะบอกได้ไหมคะ
ค่ะ
IG Facebook ของโบ้
เอ่อเฟIG ของโบชื่อจริงชื่อธนศักดิ์ลีธนศักดิ์สกุล
ค่ะ ค่ะก็ใช้ชื่อเลยใช้ชื่อจริงเลย
ครับ ใช่แล้วก็ IG ของโบโบโบเมคอัพ
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วพอพี่โบ้แต่งให้ครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
คือใช่ค่ะ
อืม
คือเหมือนหนูเกิดมาเพื่อพี่โบ
<laughs> โอ้
<laughs> หนูชอบชอบมากชอบมากค่ะ
เปลี่ยนช่างไม่ได้แล้วคะเนี่ย
จะต้องแบบเฮ้ยพี่โบต้องพี่โบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือถ้าฉันไปไหนงานอะไรต้องเอาพี่โบ้ไปด้วยเท่านั้น
ต้องพี่โบ ใช่คืองานเย็นอย่างเงี้ยถ้าพี่โบว่างเช้าหนูก็จะไปแต่งตอนเช้ารอเพื่อเป็นงานเย็นนะ
อ๋อ
<laughs> ชอบ
คือต้องปรับตัวเองให้ว่างตามคิวโบอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว ถ้าเกิดว่าวันไหนพี่โบไปต่างจังหวัดหลายวันทำไงคะแต่งทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็เคยคิดนะคะพี่โบจะไปกรุงเทพพี่โบบอกว่า
ค่ะ
เนี่ยฉันจะไปกรุงเทพตอน8 โมงเช้าแต่เรางานเย็นเราก็ขอไปแต่งตอนตี
ค่ะ ค่ะ
4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เคยเคย
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาจริงเหรอ
เคยเคยแต่งตี
ใช่
4แล้วพอ8 โมงโบบินขึ้นกรุงเทพแล้วน้องเขาไปงานเย็น
แล้วน้องเขาก็รองานเย็นเลย
ก็แต่งหน้าแล้วก็นอนรองานเย็นค่ะ
ใช่ ใช่
โอ้โห อ่ะคนสุดท้ายค่ะคนสุดท้ายอันนี้คือ
อันนี้คือน้องหมิงเป็นน้องสาวแท้ๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อน้องสาวพ่อแท้ๆเลยเหรอ
ใช่
ทำไมหน้าตาห่างไกลพี่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นน้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องหนิงครับ
หนิง
ค่ะ
หนิงกับโบหนิงเป็นน้องสาวแท้ๆของโบเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างพี่เราแบบมีความสามารถด้านนี้แบบ
รู้สึกภูมิใจค่ะมีพี่เป็นโบโบเมคอัพคือเขาจะแต่งให้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะค่ะแต่งมามีงานกีฬาสีอะไรแต่งมาให้ตลอดเลยอะค่ะ
เขาอ๋อ คือหน้านี้เป็นหน้าที่คุ้นมือที่สุดแล้วถ้าพูดถึงแล้วก็คือแต่งมาตั้งแต่เด็กๆแรกๆเขาเป็นยังไงคะตอนเขาแต่งให้พอใจไหมตอนแรกๆ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกๆก็ <laughs> พัฒนามาตามฝีมือค่ะตอนแรกก็
แสดงว่าตอนแรกๆก็แย่หน่อยละค่ะ
ยังไม่ค่อย
<laughs> ให้น้องเป็นทดลองเลยนะคะเป็นหน้าทดลองด้วยหน้าน้อง
แต่เขา
ก่อน
ค่ะ
เหมือนมีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
เขามีความสามารถตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจเลยตั้งแต่ตอนแรก
ทุกวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เขาเป็นเจ้าของ
มีแต่คนอิจฉาว่าแบบเป็นพี่พี่เป็นโบโบ
อ๋อ อิจฉาที่เป็นน้องของโบโบ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะทั้งหมดนี้เราได้ทำความรู้จักกันคร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยวยังมีเรื่องราวของโบกับสตูดิโอที่เพิ่งเปิดซึ่งเปิดไปใหญ่โตมากเลยทีเดียวนะงานใหญ่เลยของจังหวัดภูเก็ตแต่ว่าช่วงนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ
สนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
กลับมารู้จักกับโบโบกันต่อนะคะเมื่อกี้เข้ารายการมาพยายามจะให้เห็นถ้วยนะคะของพวกบรรดารางวัลเหล่านี้
ครับ
ให้โบเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ละรางวัลเราผ่านอะไรมาบ้าง
ก็อันนี้คือถ้วยแรกถ้วยแรกในชีวิต
เป็นโล่
เป็นครั้งแรกในชีวิต
รางวัลอะไรคะไหนพี่นกดูหน่อยซิ
อันนี้เป็น
โล่เกียรติยศรางวัลชนะเลิศแข่งขันประกวดแต่งหน้าเจ้าสาว
รางวัล ใช่ ใช่ครับ
นี่ก่อนจะมาแต่งหน้า งานพี่นก
ก็เป็นช่วงที่
แค่ไม่กี่วันเอง
ก็คือถ่ายพรีเวดดิ้งพี่นกเสร็จแล้วก็ไปแต่งแล้วก็เอาช่อ
อันนี้
จำได้ว่าเอาช่อดอกไม้ของพี่นกอ่ะ
ไปเอาไปใช้
ไป ใช้ในให้เจ้าสาวให้ถือใช่
<laughs> โอ้
ใช่ก็คือเป็นรางวัลชนะเลิศ
อันนี้ คือเวทีครั้งแรกเลยที่ได้ไปร่วมจริงจังแล้วชนะเลิศ
ครั้งแรกใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นใครเป็นแบบให้อะคะแต่งหน้าเจ้าสาวอ๋อน้องนาตาลีที่เราเห็นตอนต้นรายการอ๋อ
นาตาลีนาตาลี ใช่ครับ
ตอนนั้นคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของเราคือเสน่ห์ที่ทำให้เราได้รางวัลนะคะชนะเลิศ
อืมตอนนั้นไลฟ์ฟอร์ดเขาให้โจทย์ออกมาว่า สวยใสทำทันสมัยเป็นเจ้าสาว2,000โทษนะ
2555
2,500ก็เป็น2556ก็คือเป็นล้ำสมัยใช่
อ๋อ คือให้ดูเป็นอนาคตเป็นร่วมสมัยนิดนึง
ใช่แล้วก็เราก็ทำความรู้จักของเครื่องสำอางยี่ห้อนั้นว่า
ค่ะ
มันคืออะไรจุดเด่นของยี่ห้อนั้นก็คืออายไลเนอร์
ค่ะ
อายไลเนอร์ดวงตาแล้วก็ รองพื้นของเขาเป็นรองพื้นที่ผิว
ค่ะ
เป็นรองพื้นที่ ช่วงนั้นเป็นการแต่งหน้าที่แบบ
ใสๆอะเนาะ
ใสๆใช่แล้วช่วงนั้นคือแบบยังไม่มีใครที่รู้จักเทรนด์การแต่งหน้าแบบใสๆเป็นแบบ
ค่ะ
เทรนด์เกาหลีเป็นแบบหน้าผิวผิวจริงๆไม่ใช่เป็นแป้งอะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้ นี่คือรูปตอนนั้นเลยหรือเปล่าคะนี่ก็คือน้องนาตาลี
ใช่ครับใช่ น้องนาตาลีใช่ครับแล้วก็ของเราก็คือเด่นกว่าคนอื่นก็คือผมเราก็เป็นแบบกุยกายธรรมชาติเป็นแบบฟุ้งๆซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นก็จะเป็นก้าวผมเรียบๆเป๊ะๆ
ค่ะ
อาจจะดูแบบแข็งๆดูเชยไปนิดนึงก็เลย น่าจะเป็นที่ถูกใจกรรมการ
ค่ะคือโบ้ไม่ใช่แค่แต่งหน้าอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมคะก็คือเรื่องผมด้วย
ใช่ ครับ
ดูแลหมดเลย
ครับ
นะคะจากรางวัลนี้แล้วอันไหนต่อคะ
ก็มาเป็นระดับประเทศ
ถ้วยใหญ่นี้นี่ระดับประเทศเลย
ใช่ครับก็คือไป
ค่ะ ถ้วยใหญ่นี้
แข่งที่กรุงเทพ
ค่ะ นะคะ
ร้อยกว่าคนได้ที่สาม
อื
ใช่
ม
ไปแข่งที่กรุงเทพเป็นระดับประเทศ
ค่ะ
ใช่เป็นงานที่ต่อยอดจากอันเนี้ยครับ
ไปแต่งหน้าเจ้าสาวเหมือนกัน
ใช่ไปแต่งหน้าเจ้าสาวเหมือนกันแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ไปขึ้นเวทีใหญ่ระดับประเทศเหมือนกัน
ค่ะตื่นเต้นไหมตอนนั้น
ใช่ ตื่นเต้นมากแบบขนลุก ใช่แล้วก็แบบ
อืม
ได้ที่สาม
ค่ะ
ได้เป็นรองชนะเลิศอันดับสอง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นถ้วยนี้
ค่ะ
เป็นถ้วยนี้ก็คือเป็นปีถัดมาอีก
อีกปีหนึ่ง
เป็นอีกงานอีกเป็นงาน Hair World เป็นงาน Hair World ก็คือเป็นงาน
อันนี้ผมและอ๋อ
Hair World แล้วก็ แต่ว่าเป็นการแต่งหน้าทำผมเจ้าสาว
ค่ะโอ้ดูสิ
ก็ได้รับรางวัลดีเด่น
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าสาวที่เกี่ยวข้องกับแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ยังมีอีกรางวัลหนึ่งก็คือเป็นของ L'Oreal ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือติด1 ใน 10ของ L'Oreal
ค่ะ
ได้ไปขึ้นเวทีที่สยามพารากอน
ค่ะได้ข่าวว่าตอนนั้นไปกระทบไหล่คนดังด้วย
ใช่เป็นคุณชมพู่อารยา
ใครยังไงคะ โอ
ใช่ครับแล้วก็
้
ติด1 ใน 10ของ L'Oreal แล้วก็ได้รางวัลเป็น Popular Vote
ค่ะ
อืม
แสดงว่าคนดูส่วนใหญ่จะชอบของเรา
ใช่ก็ได้โหวตอันดับหนึ่งคะแนนโหวตอันดับหนึ่งครับ
ค่ะของเราจุดเด่นยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นเขาเป็นแนว colorful
ค่ะ
ของเราก็เป็นเขาเรียก เป็นสีสันเป็นผู้หญิงที่ดูแพงแต่สามารถจับต้องได้เป็นอารมณ์แบบผู้หญิงที่อยู่ในความฝันแต่สามารถทำความฝันนั้นได้เป็นจริงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะจากรางวัลจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรทำให้ตัดสินใจเปิดเป็นโบโบ้ สตูดิโอ
สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเปิดโบสตูดิโอ จริงๆคือคิดมานานแล้ว
ค่ะ
ฝันมานานแล้วคิดมานานแล้วว่าอยากคือได้การแบบ คิดว่าเออถ้าเกิดฉันมีฉันจะเอาอันนี้มาใส่อันนี้อยู่ในนี้อะไรในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งเขาเปิดร้านอยู่แล้ว แล้วเขามีความรู้สึกเขาไม่โอเคกับทางด้านนี้เขาแบบมีความรู้สึกว่าเขาแบบ
ค่ะ
เขาแบบเขาเหนื่อย
ค่ะ
เขาอยากอยู่สบายๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยโทรมาว่า คุณลูกแม่จะแบบแม่อยากเซ้งร้านอะไรเงี้ย
อ่า
คุณลูกจะเอาไหมก็ตอบตกลงเลยว่าเอา
ค่ะ คือความฝันเราอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็คือที่ที่ตรงนั้นนะคือเป็นที่ที่เรามองมานานแล้วว่าแบบเออร้านตรงเนี้ยมันโอเคมันเป็นที่ที่แบบฉันอยากได้ที่ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ ก็เลยมีคำถามว่าคือปกติคนมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นโบโบจะต้องไปแต่งหน้าได้ทุกที่ถูกไหมคะไป
อือฮึ
ต่างจังหวัดก็ได้ด้วยเพราะเนี่ยพอเปิดสตูดิโอแล้วทำให้ต้องอยู่ประจำที่นี่หรือเปล่า
เปล่าครับก็คือตัวก็ยังไปอยู่แต่ว่าก็คือยังมีคนดูแลอยู่ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังไปได้อยู่ ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านนะคะบอกว่าขอเบอร์ติดต่อที่ร้านหน่อยมีไหมคะ
มีครับ
เบอร์อะไรคะ
095
ค่ะ
413
413
0606ครับ
0606 4950เอ้ย0954130606
ครับแล้วก็
นะคะ แล้วก็อ๋อเราขึ้นไว้ให้แล้วด้วย
091
0911586178
ครับ
นะคะร้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่หน้าไปรษณีย์ภูเก็ตครับ
ตรงข้ามเลยไปรษณีย์
ตรงข้ามไปรษณีย์ภูเก็ตเลยเป็นไปรษณีย์เก่าตรงถนนมนตรี
ค่ะมีบริการอะไรบ้างคะ
ก็มีแต่งหน้าทำผมถ่ายพรีเวดดิ้ง
ค่ะ
ชุดแต่งงาน
ค่ะ
อ่า ก็การ์ดของชำร่วยเป็นเรื่องของการแต่งงานทั้งหมดหรือจะเป็นการแต่งหน้าไปงานชุดราตรีไปงาน
ค่ะคือครบเซตเลยครบวงจร ค่ะ ค่ะ
ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยมีหมด
ค่ะ
ครับ
คือส่วนใหญ่เราเป็นคนที่ถนัดแต่งหน้าทำผม
ใช่
พวกอย่างอื่นเป็นยังไงคะเป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าไปคัดมาหรือว่าอะไรอย่างเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งช่าง
ก็ เสื้อผ้าส่วนมากเป็นแบบที่แบบเราเคยคิดไว้แล้วว่าถ้าฉันมีร้านเหมือนเวลาเราไปแต่งหน้าเจ้าสาวอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าเจ้าสาวเวลาใส่ชุดแบบเนี้ยจะสวยถ้าใส่ชุดแบบเนี้ยจะไม่สวยหรือแม้กระทั่งเครื่องประดับอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 อันไหนจะเข้ากันยังไง
อะไรจะเข้ากว่าอะไรเงี้ยเราจะรู้โดยปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบเจ้าสาวที่แต่งหน้ากับโบ้อย่างเงี้ยโบ้จะมีการแบบพกเครื่องประดับไปให้อยู่แล้วเพราะว่าแบบ
อ๋อ ค่ะ
มันจะได้แบบดูโอเคเพราะว่าเวลาถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ยเครื่องประดับมันจะได้เห็นก่อนอันดับแรกก่อ
ค่ะ ค่ะ
นกับชุดแล้วก็ชุดนี้ก็คือเป็นออกแบบแล้วก็แบบรู้จักกับช่าง
ค่ะ
ไป แบบ ไปหาช่างไปดูวัตถุดิบไปดูไปเลือกอะไรเอง
ค่ะ ค่ะเพราะจำได้ว่าตอนแต่งงานทำผมโบก็ไปควานหาอันที่จะมาประดับผมพี่นก
ลูกไม้มาติดผมพี่นกใช่
อ๋อ หากันควานหากันทั้งตลาดเลย <laughs> แสดงว่าส่วนใหญ่พวกนี้เราให้รายละเอียดให้ความสำคัญมากกับรายละเอียดที่จะเติมเจ้าสาวมีโปรโมชั่นไหมคะช่วงนี้อ่า
ใช่ใช่ ก็ มีโปรโมชั่น โปรโมชั่นช่วงเปิดร้าน
ค่ะ
29,900
ค่ะ
ก็29,900นี้ก็คือจะมีเป็น ถ่ายพรีเวดดิ้งเต็มวันหนึ่งเซตก็คือ 4เซต4ชุด
โอ้ ค่ะ
ใช่แล้วก็มีอัลบั้ม LCD ให้
ค่ะ
มีกรอบรูปให้1กรอบตั้งหน้างานแล้วก็มีชุดวันจริง1ชุด
ค่ะ โอ้โหนี่ครบเซ็ต
คนละ 1ชุดใช่ครับ
29,000คุ้มมากเลยนะเนี่ย
ใช่
คนที่เคยแต่งงานมาแล้วจะทราบดี <laughs>
เป็นห้องโปรโมชั่นเปิดร้านของร้านอะไรอย่างเงี้ย
มีไปจนถึงเมื่อไหร่คะโปรนี้
ก็ตอนแรกกะว่าจะรับแค่10คู่แต่ว่าหลังจากที่ครบ10คู่แล้วมีแบบ
ค่ะ ตอบรับ
คนเข้ามาแล้วก็แบบอยากได้โปรโมชั่นนี้อยากได้โปรโมชั่นนี้ก็เลยตัดสินใจว่า
ขยายให้
ขยายให้จนถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนแรกเดือนเดียว
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วบรรยากาศวันที่เปิดสตูดิโอเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ รู้สึกอบอุ่นรู้สึกแบบปลื้มปิ่มมากคือแบบ คนมาเยอะแบบ จนเราแบบกลัวดูแลไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่ามีแบบว่าจากต่างถิ่นมาแสดงความยินดีด้วย
ใช่ครับ
มีคนดังๆมาร่วมด้วย
ครับก็มีพี่ลูกเกดเมทินีมีณัชชาติกวิยนัทเมืองโคตร
ค่ะ
แล้วก็พี่หนูสิ
น้องยิ้มน้องฉัตร
น้องยิ้มใช่
มาร่วมด้วย
ใช่แล้วก็น้องน้องน้องนางงาม
ค่ะน้องน้องเหล่านี้ไปร่วมด้วยไหมคะวัน
ไปด้วยไปด้วย
จนกระทั่งนี่คือภาพบรรยากาศวันที่เปิดร้าน
ครับ
นะคะ ช่วงวันนั้นคึกคักมากเหนื่อยไหม
ใช่ เหนื่อยแต่แบบหันไปเห็นช่อดอกไม้แล้วแบบอยากจะนอนบนกองนั้นมากๆคือแบบเยอะมาก
รู้สึกว่าเป็นวันที่นอกจากจะมีผู้มาร่วมในรายการเยอะแล้วยังกำลังใจเยอะมากโบ้มีเพื่อนเยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ยที่ร่วมงานที่ช่วยงานหรือที่ ทำงานร่วมกัน
ก็ค่อนข้างเยอะก็เหมือนถ้าเกิดสมมติแต่งหน้าในทีมงานเนี่ยน้องๆเนี้ยก็เป็นเพื่อน
ค่ะ
มาช่วยกันเป็นเพื่อนในทีมมาช่วยกัน โบไม่ได้แต่งสักคนหนึ่ง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
มีคนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
อ๋อแล้วเราฝันที่จะบอกว่าจากนี้ไปจะยังไงต่อสมมุติว่าเปิดสตูแล้วสำเร็จแล้วฝันต่อไปของโบ้จะยังไงจะโกอินเตอร์ไหมหรือว่าจะยังไงอ๋อ
ก็ฝั่งของโบก็ อยากจะขยายสาขา
ค่ะ
อยากจะขยายสาขาไปเรื่อยๆอาจจะเริ่มต้นที่แบบหัวเมืองต่างๆของภาคใต้อย่างเช่นแบบขอนเออ
ค่ะ
หาดใหญ่
ค่ะ ภูเก็ตหาดใหญ่
ภูเก็ตกระบี่ตรังหรือนครหรือสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเวลาเขามาติดต่อแล้วเขาบอกอยากได้โบโบ้แต่งหน้าให้ดูแลให้หมดอย่างเงี้ยเราจะไปยังไงจะแยกร่างยังไง
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคิวที่ว่างๆโบก็ไป
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประจำที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่แต่ว่าก็คือ ส่วนใหญ่ตอนนี้นะตอนนี้ก็คือเดินทางทุกจังหวัดในภาคใต้อยู่แล้ว ใช่คือเหมือนมีลูกค้าอยู่ทุกจังหวัดเลยคือเหมือนเดือนเนี้ยจะต้องแต่ละเดือนทุกๆเดือนจะเหมือนไปหาดใหญ่เดือนละครั้งไป
ค่ะ
สุราษฎร์เดือนละครั้งไป นครเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราจากช่างโบตัวเล็กๆคนหนึ่งตอนนั้นที่เรารู้จักกันแรกๆนะคะ แล้วมามีวันนี้ได้มามีสตูดิโอของตัวเองได้อะไรที่ทำให้เราก้าวมาได้จนถึงวันนี้
ความตั้งใจ ความตั้งใจความอดทนความไม่ย่อท้อ
ทีนี้อันนี้คือความคิดของโบ้นะคะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้โบ้มามีจนมาถึงทุกวันนี้แต่อยากจะฟังว่าน้องๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับโบ้คิดว่าอะไร
ใช่
อะไรที่ทำให้พี่โบ้ก้าวมาถึงทุกวันนี้เชื่อว่าแต่ละคนคงเคยเจอตั้งแต่ตอนที่พี่โบ้ยังไม่มาถึงทุกวันนี้นะคะออนว่าไง
พี่โบพัฒนาฝีมือตลอดค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่เคยแบบว่าไม่เคยลดน้อยลงเลยคือพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นตลอดค่ะทุกคนก็เลยแบบเหมือนกับภูมิใจใช่
แล้ว ค่ะ โนทีว่าอะไรคะคือจุดเด่นของพี่โบ้
พี่เขาเรียนรู้และพัฒนาฝีมือเพื่อจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเกี่ยวกับจะแต่งเติมตรงนี้เพิ่มนะตรงนั้นเพิ่มนะแบบกับว่า
ที่พยายาม
เติมให้เต็มร้อยจนได้อะค่ะจากศูนย์ตลอด
ค่ะ ไฮดี้ว่าไงคะ อะไรคือเสน่ห์ของพี่โบ้ที่ทำให้พี่โบ้ขึ้นมาเป็นทุกวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนที่บอกอะค่ะว่าพี่โบเป็นคนพัฒนาเพราะว่าแฟชั่นเนี่ยมันไม่หยุดนิ่งจริงๆค่ะ โลกของเราแบบไปไกลมาก makeup ก็แบบตามไปด้วยแล้วแต่เทรนอะไรเงี้ยค่ะพี่โบก็แบบเก่งเรื่องนี้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แพรล่ะคะถึงขนาดตัดสินใจว่านี่คือช่างแต่งหน้าคู่หน้าหนูตลอด
คือพี่โบแต่งให้ด้วยใจค่ะ
ค่ะ
คือทุ่มเททุกอย่างเพื่อเรา
ค่ะเราก็เลยต้องคนนี้คนนี้เราจะตอบได้ดีที่สุดน้องสาวจากที่เห็นพี่ชายเนี่ยเป็นแค่ช่างตัวเล็กๆคนหนึ่งจนทุกวันนี้ขึ้นมาเป็นโบโบ้ สตูดิโอ น้องหนิงว่าอะไรทำให้เขาขึ้นมาเป็นทุกวันนี้คะ
ก็ ด้วยความมานะอดทนของเขาอะค่ะแล้วก็ไขว่คว้า โอกาสทุกอย่างค่ะเขา ไม่ท้อถอยอะค่ะมีความมานะแล้วก็ เขาเป็นแบบรังสรรค์ความงามได้แบบ ทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกอย่างเขาต้องแบบเนียบตลอดค่ะ
เท่าที่พี่นกรู้จักคือตั้งแต่โบ้เริ่มจนมาถึงทุกวันนี้คือโบ้เป็นคนที่ตั้งใจทำจริงนะตั้งใจทำจริงมีพรสวรรค์ด้วยอยู่แล้วและที่สำคัญเป็นคนไม่ลืมตัว นี่คือคุณลักษณะสำคัญอีกข้อหนึ่งที่ทำให้โบ้มีทุกวันนี้แล้วก็ทุกคนรักแล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วก็อยากจะส่งเสริมโบ้ ทุกคน ถ้าสังเกตนะคะ
ครับ
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ก็อยากจะฝากร้านสตูดิโอเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวภูเก็ตด้วยนะครับ
ค่ะถ้ามีอะไรก็ติดต่อหาโบ้ได้เลย
ใช่ครับยินดีให้บริการทุกคนครับ
ยินดี ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆ <laughs> ทนร้อนทนเมื่อยยืนทั้งรายการกับพี่นกนะคะขอบคุณน้องๆนางแบบสาวๆสวยๆของเราขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอบคุณโบโบ้นะคะที่มาเป็นเกียรติในรายการขอบคุณทุกข้อความทุกการติดตามจากทางบ้านด้วยแล้วก็สปอนเซอร์ของเราทั้ง
ครับ
88 Land and House นะคะแล้วก็ Limelight Avenue PH Coffee and Tea รวมไปจนถึง MPK Millennium Phuket จำกัดหมดเวลาของนิยาทอล์กแล้วค่ะทั้งนกนะคะโบโบแล้วก็น้องๆสาวงามของเราทั้ง5ท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ